เย้
บายบา
ใครอยู่ในกระจกเอ่ยนิทานปัดผมปัดผมได้ปัดผมได้ปะ
ย บายบายใครอยู่ในกระจกใครอยู่ในกระจกบาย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 
เฮ้ย
บาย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 
โชว์ beatbox ที่ใครที่ฉี่ใส่แม่เมื่อกี้นี้ใครที่ฉี่ใส่แม่
มันก็ตอบ บาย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 
ฉี่ ฉี่ใส่แม่ แหว
อุดใส่พ่อเลย
แหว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  อ่ะอ่ะอ่ะ แหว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  อ่ะนั่ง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 เอ้ย ยี่บายบายกันบาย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 กัน
บายบา
บายบา
ย
ยบายบายกระจก ไม่จะบายเลยวะวายอย่างเดียว
ว้าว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 
อ่ะ บายบายก่อน
เป็นอะไร เป็นอะไร
แบบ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 
ไอ้ฟันเจาะ ทำหน้าชักกี้ดิ
ไอ้ไอ้ไอ้ ยี่นี่อะไร อ่ะ
คืออะไรเนี่ย
พูดอะไรของนิทาน
ว้าว
อยู่ใกล้กล้องอยู่ใกล้กล้องใครเอ่ยใครอยู่ในกระจกเอ่ย เย้ แหม่ เย้